สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟ staygrean Minecraft นะครับหรือ mcsg ของเรานั่นเองนะฮะหลังจากที่ผ่านมรสุมชีวิตงานเยอะมานะครับเราก็กลับมาจัดกิจกรรมสักหน่อยเพราะพรุ่งนี้มีกิจกรรมใหญ่นะวันนี้เรามาจัดกิจกรรมโดยไม่แจ้งล่วงหน้าให้ทราบนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมี whitelist เซิร์ฟนี้นี่ก็ on ตัวทิ้งไว้นะครับ เล่นถ้าคนเล่นทุกวันเนี่ยจะได้เล่นกิจกรรมแทบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับไผ่แฟร์ฟอร์เซนครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมาตกเบ็ดด้วยกันนะครับผมฟังแล้วดูทะลึ่งยังไงไม่รู้นะแต่ไม่ได้ทะลึ่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม <laughs> อ้าวลากผมมาแล้วนะตกเบ็ดก่อนเก่าของเรานี่เองนะฮะกิจกรรมตกเบ็ดนะครับแต่วันนี้เราจะตกกันโดยแบบไม่แจ้งล่วงหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ไม่แจ้งล่วงหน้ากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมครับก็คือเด็กต่อตัวละครในเกมที่จะแจก Steam Wallet กันนะพรุ่งนี้นะแต่ไม่เป็นไรอันนั้นเราไว้ที่หลังนะครับ พรุ่งนี้น่าจะมีทีมเข้าสมัครแค่10ทีมเองมั้งอาจจะเป็นอะไรที่ยากไปก็เลยทำให้คนแบบ กังวลอะไรหน่อยหรือเปล่านะฮะ อ่ะแล้ววันนี้นะครับขอแจ้งข่าวก่อนที่จะเริ่มเล่นกิจกรรมกันนะครับ วันนี้มีการเปิดรับสมัครนะครับ mcsg League รอบ Amateur นะครับผม รอบ July นะครับรอบเดือนหน้านั่นเองนะครับก็รับสมัครจนถึงวันที่1นะครับอย่าลืมไปสมัครกันได้ที่เว็บ staygrean.com นะครับอยากรู้จักเซิร์ฟนี้อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ staygrean.com ลองอ่านรายละเอียดเพราะว่าวันเสาร์นี้จะเปิดรับสมัคร whitelist อีกครั้งตอนเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับผม รับประมาณ20ที่ถึง30ที่ครับไม่น่าเกินนี้นะฮะ เอาละครับก็มาดูกันนะฮะวันนี้ฮะเราจะตกเบ็ดโดยไม่แจ้งล่วงหน้านะครับผมกับไผ่ครับจะเลือกสมาชิกมาทีมละ3คนนะครับซึ่งทางผมกับไผ่เนี่ยจะตั้งรางวัลให้ถ้าทีมของไผ่เนี่ยสามารถชนะทีมของผมได้นะครับผมก็จะได้รางวัลจากผมไปแต่ถ้าทีมของผมชนะทีมของไผ่ได้ก็จะได้รางวัลจากไผ่ไปนั่นเองนะครับ เอาละ มาฮะเดี๋ยวผมเลือกเองกิจกรรมนี้ staff เล่นได้ด้วยนะครับผม staff เล่นได้ด้วยนะครับตอนนี้ผม live stream อยู่ที่mylife.in.th นะครับก็เดี๋ยวนี้จะ stream หลักๆเป็นที่นี่นะเพราะมันไม่ delay นะครับและอัพย้อนหลังเหมือนเดิมที่ youtube.com/theempchannel นะครับผมหลังๆนี้ stream ที่นี่ที่เดียวเลยเพราะว่า มันไม่ delay ไงมันสบายมากนะฮะ แต่ถ้าอยากคุยกันก็ห้อง Garena Talk เหมือนเดิมก็ยังอยู่นะครับ เอาละ ไผ่ครับผมให้ไผ่เลือก
เราจะเล่นกี่รอบเนี่ย
เอาสัก5 รอบอะเดี๋ยวดูกันเอาพอดีพอดีไม่นานมาก
ห้ารอบนะรวม
เราเลือกกันทีละคนเดี๋ยวให้ไผ่เลือกคนแรกก่อนครับ
เหมือนดอชบอลเลยนะ
ไผ่เลือกก่อนเลย
เราให้ lady first ครับมาเลยครับไปก็ปายฮะ
หน้าหม้อมากครับหน้าหม้อมากนะฮะหน้าหม้อ
ไปก็ปายครับ
หน้าหม้อจริงๆฮะหน้าหม้อจริงๆนะ
เอาไปเอาเบ็ดไป
ผมเอานี่ผมเอานี่ผมเอาเกมคุงนี่ผมเอาเกมคุงนี่
อ่า
เดี๋ยวก่อนทุกคนถอดของออกถอดของออกก่อนเข้ามาครับของอาจจะหายได้นะผม spawn กลับก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อสปากลับไปก่อน
spawn กลับ spawn กลับให้ก่อน เข้าไปถอดของออกนะครับถอดของออกเลยให้หมดนะฮะ ถ้าเกิดคิดจะเล่นเนี่ยตอนนี้ถอดของออกให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีของให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าเปิดผมเรียกมาแล้วไม่ถอดของออกนี่ไอ้นี่เลยนะ เคลียร์ทิ้งเลยนะ <laughs> โหดอะ
โปรศาสตร์พัฒนี
เคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งเลยทีเดียวนะฮะ เชบเดี๋ยวก่อน ให้เบ็ดตกปลาคนละอันพอนะครับ นะ เชบ ไผ่คนต่อไปใคร
เราวัดสตาร์ทใหม่เลยดีกว่ามอลลี่ทีวีครับ
มึงเรียกแต่ staff มา
เอาสตาร์ทมาก่อนเร็วถอดของเร็ว
เอาเจ้าของมีดผมก่อนเอาเจ้าของมีดก่อน เอาเจ้าของมีดผมก่อน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง มายังมายัง มอลลี่มายัง
ผมเอามิสเตอร์มาวิน เจ้าของมีดผมนี่ แต่ว่าขายให้ผมนะตอนนี้เป็นของผมแล้วนะฮะ
ไปกระปายมายังกับไปกระปายอ่ะ
ไปก็เปิ้ลช้าทำแล้วก็ช้าไปหมดนะฮะคือเปิ้ลเนี่ยหลายๆคนเขาคิดว่าเขาชื่อพิมพ์อะไรไม่ใช่นะฮะชื่อเปิ้ลนะครับแต่ว่าแบบมาจากบ้านนอกเข้ากรุงอะไรเงี้ยก็อาจจะชื่อเปิ้ลมันไอ้นี่ไปมันฟังดูแบบบ้านนอกไปอะไรอย่างงี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อมาบอกว่าหนูชื่อพิมพ์ค่ะคือไม่รักในชื่อตัวเองไงคือแย่มากอยู่ข้างในอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆใครอยู่ไม่นิ่งกูสปอนกลับนะเว้ย
อ๋อ อีกคนใครฮะอีกคนไงฮะ
เอา
ผมเลือกใช่ไหมผมเลือกนะตามผมนะ
เลือกสิครับ
มาเมนัทอยากเล่นใช่ไหม
ผมเอาลอร์ดอาร์เทมิสเดี๋ยวฝั่งผมจะไม่มีผู้หญิงเลย นะ ผมเอาลอร์ดอาร์เทมิส โอเค
เดี๋ยวผมจัดของรางวัลกันเอาอะไรดี
นะ
รอบแรกเอาไปเลยอะไรดีครับรอบแรก
เอาให้ไผ่เลือกก่อนเดี๋ยวผมจะเลือกที่ราคาพอๆกัน
อืม อะไรดีวะ <laughs> อยากได้อะไรกันฝั่งหนูนนะฝั่งหนูอยากได้อะไรกัน
<laughs> ไม่เอาดิมึงต้องเลือกเองดิ
โอ้โหก็โดด
เอาผมแจกดราก้อนฟอส3
เอา
อันเลยอ่ะ
โอ้ แล้วผมทำอะไรอ่ะ
อ่ะไผ่แจกนี่ไหม
อ้าว
Minotaur Axe เอาไหม
ผมไม่มีผมทำไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวกูเอาให้ไง
อ่าโอเคโอเคได้ฝั่งนู้นได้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 
โอเค อาคาริเอ็กดีโอเค มาแจกหนักแจกหนัก เอาเว้ย เอาครับ ทางเดียวที่พวกคุณทีมผมเนี่ยจะได้ Minotaur Axe มานะครับก็คือฆ่าพวกมันให้หมดฮะ เอามันให้ตายฮะเอาให้ตกครับ โอเคป่ะ เอาให้หนักนะฮะ
เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับเหมือนกันนะครับฝั่งนี้นะครับ
จัดให้หนักนะฮะอย่าให้เหลือนะครับ เอาครับเชิญครับไปเริ่มฮะ
<laughs> ลุยฮะลุยฮะลุยเอ้ยตื่นตื่น
เอาไว้เอาไว้เดินแล้ว เอ้ยเกี่ยวเบ็ดขอเกี่ยวเบ็ดหน่อยอ้าวล่วงฮะโอ้โหเปิด
อะไรวะต้น
โคตรกากฮะ
ลงไปคนแรกเลยเว้ย
กากมากเลยนะเสียงผมกับเสียงไผ่ balance กันไหม น่าจะ balance กันนะ เปิ้ลกากมากเลยครับไผ่เลือกคนมายังไงเนี่ยไม่ใช่นะฮะไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมอุ้ยเกมคุงเดินมาละเดินไปเนียนๆละ เดินไปเนียนๆละยังไงจะเอามอลลี่ไอ้ไมนัสลงยังนะยัง
ยังยังไม่นั้นยัง
อ้าวโอ้ยเกมคุงก็กากเหมือนกันนะฮะล่วงไปเรียบร้อยเลยฮะ ตอนนี้นะครับเฮ้ยไปดิอย่ามาอยู่ตรงนี้ดิโอ้โหป๊อตอะ โอ้โหมอลลี่
ข้าง ข้างล่างข้างล่างก็เกี่ยวกันต่อนะ
เอาเว้ยเอานี่เกี่ยว
ไม่นัดบุกเว้ยไม่นัดบุกเว้ยเฮ้ยไม่นัดบุกเว้ยเอ้ย
บุก มีถอยกลับยังไงยังไอ้
อื้ออื้อ
ตีเอาเรื่องเอาซ่าครับ
อื้ออื้อ อื้ออื้อไม่นัดล่วงอีก เฮ้ยเพื่อนเขาบวกอะอย่าแคมป์ดิมอลลี่อ่ะมันแคมป์ทำไมวะ
Camper อ่ะแม่งแย่มากนี่ไม่ใช่
แคมเปอร์
Call of Duty นะมานั่งแคมป์ เอานี่นะเอาเกี่ยวดิเกี่ยวมัน ลงมาเกี่ยวมันลงมาฮะ เกี่ยวมันลงมาชึบ เกี่ยวมันลงมายังไง ชึบเฮ้ยเกี่ยวดีวะเกี่ยวมาดีวะ เกี่ยวให้ลงดิโอ้จะได้แล้วเนี่ยขวานน่ะ
ต้องบอกว่า skin มอลลี่แม่ง art มากผมยอม สตีกับโบ
เดินมาเลยเดินบุกมาเลยเดินบุกมาเลยอย่าไปกลัวข้างล่างก็เกี่ยวกันต่อ <laughs> โคตรโหด เอาเว้ย มาดิอย่าไปกลัวดิ อย่าไปกลัวดิไผ่แฟลชวีไว้ก็ได้ครับ จะได้ไม่บังกล้องโอเค เอาเว้ยเอาตอนนี้พยายามจะเกี่ยวครับมอลลี่ครับอีก10วิถ้าเกิดคุณไม่ออกมาบูนี่ผมจะแฟลชคิวแล้วนะ <laughs> ออกมาบูแล้วออกมารู้แล้วมอลลี่ออกมาบูแล้ว มอลลี่ทีวีมอลลี่ทีวีมอลลี่ไว้มอลลี่มอลลี่ยังไงไม่โดนไงทีเกี่ยวกันไม่โดนนะพวกนี้นี่
เขาไปเกี่ยวกันใกล้ๆหน่อยสิแหม่
ได้ของดิพวกตกได้ของหมดทุกคนได้ของหมดทุกคนไม่ต้องห่วงขอแค่ชนะ ยังไงยังไง
เอาทีมชนะครับเอาทีมชนะครับแหม
มอลลี่มอลลี่อู้จะเกี่ยวจะเกี่ยวจะเกี่ยว ยังไงยังไงยังไงพยายามจะดันครับ2-1ฮะ2 รุม 1ได้ ชึบ อ้าวล่วงครับเอา1-1ครับ1-1ฮะเอาละเอาละยังไงฮะยังไงฮะยังไงหลอดอาร์เทมิสล่วงไปแล้วณจุดนี้นี่เรียกได้ว่าโหดมากฮะ ชึบจะยัง ชึบเฮ้ยเฮ้ยยังไงล่ะนี่คู่แรกนะของรางวัลมันสูงของรางวัลมันสูง
มูลค่ามันเยอะครับมูลค่ามันเยอะยั่วใจยั่วใจ
เอาละฮะ
<laughs>
อะไร มาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยมึงบวกกันหน่อยดิอ้าวล่วงครับอ้าวมอลลี่ชนะฮะ
เอ อบอลลี่ชนะ
เป็นทีมนู้นชนะเอาไปเอามอลลี่เอาไปเอาไป เปิ้
ให้ข้างล่างอะ
ลเอาไปเปิ้ลเอาไป โอ้เปิ้ลนี่ไม่ควรได้เนี่ย ไม่นัดเก็บไปไม่นัดเก็บไปเก็บไป
<laughs>
สปาวกลับครับสปาวกลับครับ
ไม่ได้ไม่ได้ในนี้มันสปาไม่ได้พี่
สปาวเขาหน่อยสปาวเขาหน่อยโอเคครับ อ่ะ อันที่สองยังไงครับ
ผมลากแต่ละคนกันมากัน
ผมเลือกก่อนนะ ผมเลือกก่อนนะเดี๋ยวก่อนดูดิใครออนบ้างไม่ต้องอันนี้เดี๋ยวผมจะได้ดูรายชื่อง่ายๆ เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าเอานี่เอานี่ปีโป้ชิบิ
อ่า มอลลี่ทีวีอยู่เนี่ยวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อเจอละ
ไปเอาเลย
ปั๊บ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 ไหนเอ๊ะ เดี๋ยว งงงคำสั่งมัน <laughs> กลับมา
สปะไอ
แล้ว
S slash S
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว อืม พี่เอาใครมาพี่โป้เหรอ
เอาปีโป้มาแล้ว
อ้าวพี่โป้
อ้าวไผ่หาย เฮ้ยไผ่ไปไหน
โหโหลวันหนึ่งแล้ววันสองครับได้ยินนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
โอเคโอเคสแลมเน็ตลูก พี่เอาพี่โป้มาผมเอายุทธนากรมาแล้วกันนะ
โอ้ ตบแน่นอนตบแน่นอน
อ่า พร้อมไหมครับยุทธนากรนะ
เอานี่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 มาผมเอานี่มาเอาสกิลเล็กมา สกิลเล็ก
ยี
นี่ แล้วนึงนะ ผมสุ่มนะผมแบบมีอารมณ์อยากเรียกใครผมก็เรียกคนนั้นมานะครับผมอันนี้สุ่มเอาอย่างเดียวนะฮะ ชึบ อ้าวทางฝั่งนั้นเอาใครมา
อ๋อคนต่อไปผมเอาน้องภูฟ้ามาเออ
น้องภูฟ้า
เออ
เดี๋ยวผมเอานนนมาครับปีโป้จะได้มีอารมณ์นะฮะนนนนะฮะ <laughs> นนนเลยครับผม3 คน
แป๊บนึงผมหยิบอุปกรณ์ให้พวกเขาก่อน
เอา ยังไง ชึบ
คนเอาใครดีอะ ฝั่งโน้นมีนนนท์เนี่ยงั้นผมเอาไอแอมนนท์แล้วกันอ่ะ
ชื่อคล้ายๆกันโอเค
อ่าโอเคไอ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยจะโยนเบ็ดหลบหน่อยจะโยนเบ็ด
ไพ่เดี๋ยวผมจะเอาของรางวัล เอาของรางวัลให้
อ่า มีอะไรให้ผมเลือกมั้งฮะ
เยอะไม่ต้องเลือกเลยนี่เราหักหลังไอ้คนรอบที่แล้วเลย
ยังไงครับ
นี่ไง
รอบนี้เป็นอะไรครับ
+1ครับฝั่งผม +1 มิโนทอร์แอคครับ ฝั่งไผ่เป็น +1 ดราก้อนฟอร์สครับ
อ่า อ่า อ่าเอาดิเอาดิเอาดิสลับกันน่ะ
เอาครับเต็มตัวครับ
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ
เอายังไม่ได้เบ็ดเหรอก็ใครมีเบ็ด2อันโยนให้เพื่อนด้วยครับโยนให้เพื่อนร่วมทีมด้วยครับได้แล้วใช่ป่ะ โอเค 3 2 1ไปครับ เฮ้ยใครมีเบ็ด2อันโยนให้เพื่อนอันนึงดิปีโป้กับนนท์น่ะ
อ้าวสกาเหล็กหลุด
สกิลเลตไปแล้วครับกลับบ้านไปแล้วเหรอ
ปะน่ะ หลุดละหลุดไปแล้วงั้นเราขอตัดสิทธิ์นะฮะ
อดแดกครับไม่เป็นไรฮะอุ้ยรอบนี้ถ้าจะง่ายเอาล่วงครับ
อืม
กากมากเลยคือเขาเขินไงเขาเข
อ๋อเขิน
ินที่แบบนนอยู่ข้างๆอ้าว
อ้าว น้องภู
น้องภูฟ้าถึงกระโดดลงจะไปตบเลยเหรอเอ้า
อืมล่วงไปอีกหนึ่งไอ้เอานนท์เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ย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  เอ้ย มาทำร้ายแฟนฉันเหรอนี่นนบอกมาทำร้ายแฟนฉันเหรอแฟนฉันแบนแล้วนะเดี๋ยวจะมาตอกย้ำอีก เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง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 ล่วงไหมล่วงยังไม่ล่วงเว้ยยังไม่ล่วงจะเกี่ยวขอเกี่ยวหน่อย
อืมอืม อืม อืม
เกี่ยวเบ็ดอย่างเป็นทางการเกี่ยวอ้าวอ้าวโอ้โห
อืมนั่นไง
เป็นทีมผมชนะครับ
เฮ้ย 2-3นะเว้ย
2-3ก็ยังชนะได้พลังแห่งความรักนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผมไผ่
มันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
เอาของรางวัลให้ทีมผมด้วยครับข้างบนเนี่ย
อยู่ไหนครับ
ข้างบนเนี่ยครับ
ข้างบนไหน
นี่ไง
<laughs> ผมไม่มีรางวัลพี่ใส่ไว้ให้ตัวผมเหรอ
อยู่ในตัว
อ๋อ บวกหนึ่งได้ไหมบวกหนึ่ง
+1ฮะ +1
โอเคโอเคโอเค
เอาเว้ย
อ่ะ
ได้ละ
เข้าตัวใครอ่ะเดี๋ยวผมมาดิพี่โป้พี่โป้เดี๋ยวผมมาดิจะไปก่อยเขาทำไมเรากูโยนให้เดี๋ยวเข้าตัวสองอัน
ก็กอดไงคือเขารักกันไงแฟนกันไงเนี่ยแบบจูจีสวีทปิ๊ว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 อะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค เออ
เอาเว้ย
<laughs> แล้วพวกเขาจะกลับไงกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพิมพ์ให้
มันพิมพ์จะฟาวไม่ได้
สปาพิมพ์ได้
อ้าวผมพิมพ์แล้วมันบอกว่า can't use
ผมพิมพ์ให้ เอ้าแล้วเมื่อกี้ไม่น้อยก็พิมพ์ไม่ได้เหรอเอ้ยไม่ใช่ไผ่ก็พิมพ์ไม่ได้เหรอ
ผมต้องกลับไปที่สปาวแล้วก็พิมพ์สปาวกลับมาอีกที
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมมานูแอดอาคาเล็กดี ให้ยศผมไว้เอ้ย โอเคได้ละ
ได้ละได้ละได้ละ
เอาละครับต่อมาครับ
ใครใครคนหนึ่งวะ ลืม หมดแล้วเนาะ
ต่อมา เอาใคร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 ไผ่เอาใครไผ่เลือกก่อน
มาละมาละ หนึ่งหนึ่ง
เออ
เอาไหนใครเด็กใหม่บ้างวะ
เด็กใหม่ใครเด็กใหม่ใครไม่เด็กใหม่กู
กู
reset หมดทั้งตัวจริงๆอ่ะยกมืออ่ะใครเพิ่งเข้ามาจากการสมัคร whitelist ครั้งล่าสุดยกมือ หัวเน่าเหรอใช่เหรอวะ
นอนเนี่ยเด็กใหม่แน่นอนอ่ะใช่ป่าวะน่าใช่
SSRZ เนี่ยน่าใช่เมกาวันด้วยผมเอา SSR
ไม่ก็วันไม่ก็วันไม่ก็วัน
เออ ชึบ ผมเอา โคแล้วกันอีกคนหนึ่ง เอาลายไผ่เอาใคร ผมเอาออสวาร์ดด้วยของผมได้3คนละ
นี่ไง
ผมได้แล้วของผม
แล้วภาษา อะไรเนี่ยเวียดนามมะเนี่ยอุยเหงียงเนี่ย ไหนวะหายไปไหนแล้วชื่อมันหายไปไหนวะ
ไหน
HHYO เนี่ย
HYO
มาละมาละมาละ
โอเค
อีกคนหนึ่งใครดีอีกคนหนึ่งใครดี
รอบนี้แจกไอ้นี่บ้างเปกาซัสโบครับ
เย
เปกาซัสโบ้ทางฝั่งไผ่เป็น มิโนทอร์แอคละกันผมเป็นเปกาซัสโบโอเคป่ะ
อ่า
โอเคให้เดี๋ยวในตัว
SSRZ ชื่อยังก็ปืน sniper
ชึบ
มาอีกคนหนึ่งเฮ้ยมึงอย่าล่องหนดิ มาปะวะ
ชื่ออะไรอ่ะ SSRZ อยู่แล้ว
SSRZ boy อ๋อ
อยู่ฝั่งผมแล้วโอ้โหอะไรมาขโมยลูกทีมโอ้โหแย่มากอะ
เอาเหรอเอาพี่เอาไปแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยตอนแรกผมเห็นเขาเป็นไอ้นี่อ่ะไอ้
ใครมีเอ้ยมีของในตัวเอาออกดีครับ
อยากจะใส่
คุณนัวก็อยู่ฝั่งผมแล้ว ผมเคลียร์ทิ้งนะคุณนัว
เดี๋ยวอ่ะนะฝั่งพี่มีใครบ้างเนี่ยผมงงนะเนี่ย
หัวเน่าหัวเน่าอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องเคลียร์ของเขาทิ้ง ผมเอาไปใส่ Ender Chest ให้ก็ได้นะจะได้ไม่ร้องไห้ นะฮะ อุ้ย ชึบโอเค ชึบโอเคครับไผ่ยังเลือกไม่ได้เหรอ
เนี่ยเอาแหลกแล้วกันนะ
ไอ้นี่ไม่ใส่ละแม่งไม่พอที่ไม่พอโยนทิ้งเลย นะ
เฮ้ยกลับไปฝั่งนู้นคนหนึ่งนี่ใคร SRR ใช่ไหม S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  R เนี่ย
ออแลกไปฝั่งนู้นดิ
ไม่เป็นไรผมเอา S S R ฝั่งพี่ละ
เอาสกิเลตมาไงวะ
สกิเลตเพิ่งมาเพิ่งตื่นนั่นลงไปตายแล้วดีดีดีง่ายง่ายดีง่ายดี
กลับเลย นะครับมา เตรียมตัวนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ
เดี๋ยวเพิ่งออกมาดิเบ็ดเบ็ดอ่ะเบ็ดอ่ะเบ็ดเบ็ด
ได้เบ็ดยังนะ โอเคครับ
เบ็ดเบ็ดโอเค
ของไผ่จะเป็นขวานนะครับของผมจะเป็นธนูบวก1นะครับ
ขวานใช่ไหมขวานไม่พอ
เตรียมตัวครับ อยู่ในตัวให้ไปแล้ว
โอเคเจอละ
3 2 1เริ่มครับ ชึบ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  จะยังไงยังไงยังไง ยังไงเอ้ยจะเอ้ยเอ้ยจะเกี่ยวจะเกี่ยวจะเกี่ยวไงคือจะเกี่ยว
อืมอืมอืม
นี่ยังเกี่ยวกันอยู่เกี่ยวโอ้โหรุนแรงมาก
อืม อืม รุนแรงว่ะรอบนี้แม่ง hardcore
hardcore มากเกี่ยวไม่หยุดครับเกี่ยวแบบ professional ครับนิ้วไวมากนะครับผม เอาฮะเอาฮะยังไงยังไงชึบเอ้ยจะเอ้ยเอ้ยจะล่วงจะล่วงจะล่วงไม่มีจะล่วงไม่จะล่วงแต่ยังไม่ยอมล่วงยังไม่ยอมล่วงเอาล่วงไปแล้วครับผม
อ้าวลงไปหนึ่งฮะ
ออสวอร์ครับเอาล่วงไปเหมือนกันครับ
อ๋อลงไปอีกหนึ่งเหมือนกัน
2-2นะฮะตอนนี้2-2นะฮะ เอาเว้ยยังไงครับ ยังไงฮะ ยังไงฮะจะทำไงได้ไหมจะทำอะไรได้หรือเปล่านะครับผม จะทำอะไรได้เปล่าชึบ เกี่ยวไม่ติดเกี่ยวไม่ติด
รีบรีบรีบกระชากเบ็ดกลับมามันยังไม่โดนเลย
มันต้องปล่อยค่อยๆกด ใช่เอาเว้ยเอาเว้ยจะตีไหมจะตีไหมได้ไหมไม่น่าได้อ้าวล่วงอุ้ยไม่ล่วงฮะอีกนิดเดียวเอง อ้าวล่วงไปแล้วครับ
มาลงแล้วอ่ะไม่ลง
2-1ครับ2-1แล้วฮะ
เอาแล้วเว้ย
2-1 แล้วฮะยังไงครับ
เอาแล้วเว้ย
SSRZ SSRZ จะยังไง SSRZ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เกี่ยวไม่ได้
นี่เดินมาเคลียร์ครับเดินไปทุบเลยดีกว่าง่ายดีนะฮะ เอาเว้ยมาฮะมาฮะ มาฮะข้างล่างฆ่ากันแล้วเอาทุบเอาล่วงครับ SSRZ SRZ เฮ้ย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 ต้องถือนี่เมื่อกี้
เอ้ยไป SSR ไม่ได้
SSRZ ทุบใช้นี่หรือเปล่า ใช้ท่าน
ใช้มือใช้มือใช้มือ
ใช้มือเอาปรับแพ้ครับปรับแพ้ครับปรับแพ้ครับ
ไม่แล้วเดี๋ยวผมรู้สึกแปลกใจทำไม SRZ มัน ไหนว่าเขาเกี่ยวไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมเกี่ยว SSRZ ไม่ได้อะ
เออไปเกี่ยวไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยตีก็ไม่ได้เลยเนี่ย
เอาเป็นไรอ่ะ ทำไมได้ก๊อตอ่ะแฮกเข้ามาเหรอ ฮะ
บั๊กอมตะ
มีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอวะ
ไม่เป็นไรผมคิวไปก่อน ชึบ
เยสก็อดโหมดชัดเจนเลย
ของเต็มตัวด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยแก้นะฮะ ก็ดีถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปไง
นะฮะเอาอะไรฮะอยู่เฉยๆที่จะเอาขวานไหม
เฮ้ยได้จากฝั่งผมทางฝั่งนี้ชนะได้ฝั่งผม
หืม
ออแลกได้จากฝั่งผมเพราะว่าฝั่งอันนี้ไม่ใช่เหรอ ออแลกก็ติดไอ้นี่เหรอ
เอ้ย SSR ฝั่งพี่
ใช่ไงเอสอาฝั่งผมแพ้ไงก็แพ้คนชนะก็ได้
เออเออใช่ใช่ใช่ <laughs> มึน
โคนี่ฝั่งไผ่ปะ
มึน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 ม
โคฝั่งไผ่หรือฝั่งีผมฝั่งผมดิ เปล่าวะ ใครอยู่ฝั่งไผ่บ้าง
ใครมางวะ ลืม
เมกาโคไม่ได้อยู่โค
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าออแลกแล้วใครคนหนึ่ง
อ้าวกำ
ที่ไปตกไปคนเราใครวะ
ดูแล้วดูแล้วใครบ้างอเมริกามาออแลกติดไอ้นี่เหรอเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ชึบ โค
ไม่ติดปัก
ออแลกติดบั๊กใช่ไหมต้องคิวก่อน โอเคครับไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บครับไม่ต้องเก็บแล้วก็เอามาทีบีมาเมกาออแลก
แหลก แหลกเคลียร์
เอาเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับถือว่าขำๆไปฮะติดก็ติดครับเก็บคนละอันนะ ห้ามแย่งคนอื่นนะ โอเคครับ สปอนกลับเลยครับ เมกาชึบ ออแลก ปึ๊บแล้วก็ ไอ้นี่นะครับ
โอเคไปหมดแล้ว
ชึบอ้าวกูไปกด slash s เข้ามาทำไมเนี่ยโทษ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  <laughs>
<laughs>
เอาละ แล้วก็ออแลกนะครับผม รอบสุดท้ายดีกว่านะรอบสุดท้ายดีกว่า
พอดีเวลาด้วย11แล้ว
ครับผมรอบสุดท้ายนะครับ
รอบช้าเราจัดตัวเด็ดๆเลยไหมฮะเออ
จัดตัวเด็กๆนิดนึงจัดพวกแบบมีชื่อเสียงนิดนึงนะครับ
อ่า
เอาครับ
ผมเอามาก่อนเลยแล้วกันไอลาสไอลาสเดอะปิลิต
เอาร้านมาก่อนลองทุบด้วยนะว่าตีได้ไหมตีได้เปล่าถ้าตีได้โอเคตีได้โอเค
ติดได้ปะวะ ติดได้ปะวะ
ใช่ป่ะติดปะ
ปะ
มันต้องเจ็บดิวะทำไมมันไม่เจ็บอ่ะไม่ตายอ่ะ
ติด บัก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  คิว หนึ่ง
slash q last spirit
อ่า
เรียกมาใหม่ดิ
ทีพีมาอีกแล้ว
เฮ้ยติดบั๊กเหรอทำไมติดบั๊กวะ
เอ๊ะ แป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ถ้าติดบั๊กอดเล่นครับ ติดบั๊กอดเล่น ติดบั๊กอดเล่น บอกก่อนเลยนะติดบั๊กอดเล่นรอบนี้ของหนักมาก
มันไปบักมาจากไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องแก้ทีหลังนะฮะ ชึบ
ใครดีวะ
เอาอีเดนคุงมาอีเดนคุงมา
โน โนอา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 มา
เฮ้ยทำไมมันติดบั๊กอ๋อไม่ใช่บั๊กมันวาร์ปมันติด delay มัน
อ๋อ กลับมาใหม่รัด
เดี๋ยวผมเรียกกันแล้วผมเรียก
กลับมาละกลับมาละ
มันติด delay ยังตีไม่ได้ต้องรอแป๊บนึง
ไปสองอัน
โอเคโนอาไม่ติด
อืม
แป๊บนึงรัดติดเปล่า รัดติดบั๊กจริงๆรัดติดบั๊กรัดเล่นไม่ได้ห้ามเล่น
รัดติดปัก
ติดบั๊กห้ามเล่น
บ๊ายบาย
โอเค นะครับ เอาหมอยมาหมอยเส้น
พาโซบอยมา
ถ้าติดบั๊กไม่ให้เล่นนะครับรอบนี้ของรางวัลค่อนข้างซีเรียสนะฮะ โอเคไม่ติดโอเค
ติดปะเนี่ย ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเล่นแล้วผ่านนะครับผมเอา Shadow Lord ชื่อชมพูมาเลย Shadow Lord นะครับ
แต่ว่าใครคนหนึ่งเด้อ
ดูดิติดเปล่า โอเคไม่ติดเอ้า
นูเบอร์ นูเบอร์นูเบอร์มานูเบอร์ ติดปะติดปะ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้
ร้านขอ TP มาหน่อยจะดูที่ปัญหาเป็นที่ตรงนี้เปล่าแป๊บนึงนะ
เป็นมา
ถ้าร้านได้เดี๋ยวจะให้เล่น4คนเลยรอบนี้
อ่ะฮิวแล้วนูเบอร์
ไม่เห็นตีไม่ได้วะตีรัดไม่ได้อะดูดิ
อืม
ใช่ปะทำไมตีรัดไม่ได้วะ
ไหนผมลองตีดิ
แต่มันเสียเลือดเว้ยแต่ตีไม่ได้ ไม่เป็นไรมันตีไม่ได้มันไอ้นี่ไง
ตีไม่ได้มันไม่รู้ damage อ่ะมันไม่กระเด้งอ่ะมันต้องกระเด้ง
นี่ผมปิด God แล้ว ลองดูดิ มันไม่ใช่บั๊ก God mode อะครับ
ไม่ใช่ bug
แป๊บนึงนะ
no damage hit เปล่าวะ no knockback อะไรอย่างเงี้ย
หรอใส่อะไรอยู่ปะวะ ไม่ได้ใส่ด้วยนะ
ครั้งนี้ครั้งแรกอะเป็นที่แหลกจากอะไรสักอย่างแน่ๆผมว่า
ช่างหัวมึงครับข้ามไปฮะ อาจออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่น่าจะกดน่าจะหาย
<laughs> ละ ละ ไม่เป็นไรสามคนแล้วกัน
อ่ะ3คนครับรอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายเป็นอะไรอะของใหญ่เราเป็นของบัวแดงเป็นอะไรอะรอบนี้ฮะ
รอบนี้เป็นบวก10ครับ
ยีดบวก 10เลยฮะ
Dragon Sword Mithril Axe แล้วก็ Pegasus Bow ครับ2ชุดเลยใช่
สองอย่างเลยอะสองชุดเลยอะ
ใช่ นะครับ
นี่รอบแจ็คพอตนี่ว่านี้
รอบนี้แจ็คพอตครับ รอบนี้แจ็คพอตมากฮะ
เฮ้ยอยากได้ต้องชนะเว้ย
เอาให้ผ่านไปแล้วนะ
ไหนครับ
เชิบรอบนี้แจ็คพอตนะฮะแจ็คพอตนะครับผม
ไหนไหนไหน
ชึบ
มายัง
เอานะเตรียมตัวนะครับ
เฮ้ยผมยังไม่เห็นของเลยเลยมั่ง
อยู่ในตัว อ๋อผมไปใส่ไว้ใน Ender Chest เปิด Ender Chest เอาเลย
กำ
/oe อ่ะ เอานะเตรียมตัวนะ นะครับ
อ๋อนี่ไงเจอละอืม
<laughs> เฮ้ยผมว่าฝั่งผมโหดกว่าเชื่อผมดิ ฝั่งนั้น
มีสามชิ้นมีสามอย่างนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่อย่างละชิ้น
สามอันโอเคครับ โอเคครับ
โอเคครับเตรียมตัวครับไปครับเชิญครับ เอาเว้ยเอาเว้ยบวก10ครับใครๆก็อยากได้ครับ ใครๆก็อยากได้ครับบวก10ครับบวก10นี่ stat อะไรบ้างไผ่ดูดิ
ไหนไหนมีอันถ้าเป็นดาบนะ Dragon Sword นี่จะเป็น Unbreaking นะฮะ sharpness enchant 15 แล้วก็ fire aspect 15
ครับ อ้าวล่วงไปแล้วดิเดนคุง ถ้าเป็นดาบใช่ enchant 15ครับเหมือนกันนะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเป็นขวานจะเป็น knockback แทนไฟอ้าวไม่เส้นล่วงเฮ้ยมันง่ายจังวะ
อ้าวไมเส้นลงไปแล้ว เอาเว้ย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 ฝั่งผมดูว่าอ้าว
ใครที่ติดบั๊กอมตะต้องลองออกเข้าใหม่นะครับต้องลองออกเข้าใหม่ดูเดี๋ยวก็หายนะครับ
กูไม่น่าชมเลยเหี้ย รูเบอร์ เฮ้ยพัซเซอร์บอยอย่าตกนะเว้ยพัซเซอร์บอยอย่าตกนะเว้ยพัซเซอร์
เอาเว้ย เอา ยังไงยังไงยังไงอุ้ยปริมปริม
เฮ้ยไอ้สไนแดนหลังอะช่วยเขาหน่อยดิ
เออปริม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 
มึงเกี่ยวไม่ถึงไอ้ใครอย่าไปหาเขาหน่อยดิ
เออ เอาเว้ย
เกี่ยวไม่ถึง
เรียบร้อยครับ
แจ๋ว
เดี๋ยวผมให้เองนี่นะครับผม
ให้เขาเลือกเลยเขาอยากได้อะไรมีสามชิ้น
พัชเชอร์บอกเอาดาบไปไม่ผมเลือกให้ โนอาเอาขวานไปอันนั้นใครคนหนึ่งอ่ะนูเบอร์เหรอ
อ๋อ ให้เขาไปแลกกันเองใหม่ นูเบอร์นูเบอร์นูเบอร์ลงมาอยู่ข้างล่างอะ
นูเบอร์เอาธนูไปครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ขำๆนะฮะ
ไปแลกกันเองนะไปแลกกันเองนะ
ครับผมโอเคครับ ยังไงก็ตามนะฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ในโอกาสหน้าพรุ่งนี้อย่าลืมนะ1 ทุ่มใช่ไหมพรุ่งนี้1 ทุ่มนะฮะเรามีกิจกรรมต่อกันต่อนะฮะเอาล่ะก็น่าจะ
หนึ่งทุ่มครับกิจกรรม
stream ที่เว็บ mylife.in.th เนี่ยแหละครับ
ผมแข่งด้วยได้ไหมพี่
ได้
โหไอเดียอย่างเยอะเนี่ยแหม
ยังไงก็ตามอย่าลืมครับ staygrean.com นะฮะวันเสาร์นี้เปิดรับ whitelist แล้วพรุ่งนี้ยังมีกิจกรรมด้วยนะครับยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับ ตามมาเรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้ผมไปแล้วไปจ้ะ
สวัสดีครับ